สวัสดีจ้า Sao Jiw ในต่างแดน Channel วันนี้ Sao Jiw จะพาพี่น้องมาเก็บผลไม้บราวแมนนะพี่น้อง พามาเก็บในสวนเลยจ้ะเดี๋ยวมาชมมันกันจ้ะล่ะพาน้องสาวมาเก็บน้ำจ้ะ นี่เป็นต้นเลย นี่จ้ะพี่น้องมึง จิ๋วก็จะมาเก็บพาเก็บนี่ นี่ บรรยากาศ มันก็อยู่ข้างในแหละพี่น้อง พามาชมบรรยากาศเป็นสวนเลยจ้ะ เป็นสวนเลย มามาเบิ่งกันจ้ะ มาพี่น้องเบิ่ง ทุ่มเขาปลาเก็บพุ่นนะ เก็บน้ำกินน้ำพี่น้อง พามาเก็บในป่าเลยจ้าในสวนมันเลย พุ่นนะพี่น้องเอ้ย เราก็มาสั่งออกเนาะ อืม
Ja, und Lebensgeschichten, dann steht da Klausurinfo. Die haben das, die haben ja auch das Datum nicht zweimal geändert.
ฮ้อนพี่น้อง <laughs> โอ้มันมาเก็บ เก็บกิน เก็บกินเดี๋ยวพี่น้องเก็บใส่ตะกร้าเอา พามาเก็บในสวนเลยจ้ะ นี่ นี่จะได้เดี๋ยวชูชูชู สบายเลยเก็บเบิ่งพี่น้อง เลือกเอาจ้ะลูกงามๆฮ้อนน้ำพี่น้องฮ้อนฮ้อน อืม เบิ่ง คนมาเก็บพี่น้อง เฮ้ยพุ่น เต็มต้นเลย สั้นคลิปนี้แค่นี้นะจ๊ะเนาะนี่ Sao Jiw ก็ได้นี่พี่น้อง อืมเต็มตักเต็มเลยเกือบเต็มพี่น้องมันฮ้อน Sao Jiw เลยบ่ได้เก็บจ้ะ นี่ อากาศก็ฮ้อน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 พี่น้อง พามาชมสวน ผลไม้นะคะบลาแบร์ สั้นคลิปนี้คลิปนี้นะจ๊ะเนาะขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมคลิป Sao Jiw แล้วก็ให้กำลังใจ Sao Jiw จ้ะมาพ้อกันคลิปหน้าว่า Sao Jiw จะมีหยังมาสู่พี่น้องอีกนะจ๊ะเนาะ บ๊ายบาย